ชอบเหรอ You like so much? อุ้ย สีนางมักเนาะนางก็สิชอบตัว Where you gonna wear? Go to Adena เหรอ Or go to the sea? ไปเก็บหอยหรือว่าจะไปเก็บเห็ดล่ะ ชุดนี้น่ะ
Check it out, just swing to the left, swing to the right. Check it out, just swing to the left, swing
ดูซิว่าเราจะได้เจออะไร ของผู้ชายนี่ไม่ได้แพงๆนะพี่น้อง อันนี้8 4 32 3,200นะของผู้ชาย เวม come here. L เบอร์ L มีเบอร์ M ไหมอ่ะ Have M ไหม Look สิ Here, look, look here first. เสื้อตัวนี้ M บ่ M or not? นางงามมักสีไหน Look, M for me or not? L. What is that?
M.
M เหรอ Maybe I buy this one, but it's still big เนาะใหญ่เนาะ How much is this?
45.
45 4 46ประมาณ 2,000 ตัวหนึ่งพี่น้อง
S for you.
อันนี้เราก็เป็นสีดำแบบนี้ด้วย สวยๆเนาะเนื้อเขาสวยๆเด้มันไม่แต่เสือตัวเบอร์ S เบอร์ M เบอร์ S บ่มีของข่อยต้องใช้ตัว M ชุดของผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้ รองเท้าชุดเหมือนเสื้อที่ข่อยกำลังใส่เลยเห็นไหมทุกคน เหมือนที่ข่อยกำลังใส่ตอนนี้เลยเห็นปะเนี่ยคือกันเลยจ้ะเสื้อของผู้ชายก็สิเป็นแบบนี้ เหมือนที่ข่อยใส่เลยเห็นไหมแต่มันใหญ่ไปสำหรับข่อยนะ รองเท้าของผู้ชาย วันนี้มาจัดเยอะๆสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะ You think it's nice, this nice for me or not, Wim? Nice or not?
It's nice.
Have S ไหม Look here, have S or not? Have S. Look, look for S. อันนี้แหละอ่ะไป เดินดูรอบๆ Look around first ไป It's nice. ไป Look around. ก็จะมีโค้ทเป็นแบบนี้ด้วยนะ ตัวละ7 3 21 ตัวละ3,000 ก็จะมีเสื้อแบบนี้ มีเสื้อเยอะๆเลยทุกคน แต่ว่าของหน้าหนาวปีนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ค่อยสวย ใส่แบบนี้ มีคอด้วยนะ แล้วก็มีแบบนี้ เขาจะเน้นแบบนี้ ค่อยอยากจะได้สีขาวๆแบบนั้นมันไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้ ค่อยกำลังใส่อยู่เลยนะ ดูช้าๆ ชอบสีแบบนี้ แต่มันไม่มีแบบที่ชอบอะ ชอบสีใสๆ สีเหลืองก็สวย เห็นปะ นุ่มๆ วันนี้มาเงียบนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดที่เบลเยียมน้องจ๋า งามบ่ ใส่แล้วอุ่น อันนี้รองเท้าซื้อไปใส่ได้แต่หน้าร้อนนะจ๊ะ นี่ใส่ไปงานใหญ่ดอก บ่มีงานไปเก็บแต่เห็ด อันนี้สวยวิม
Hier Kasse, please.
129 ประมาณ 4,000 สอง สาม สอง สี่เป็นแปด เสื้อชุดนี้เกือบ 5,000 4,000 เกือบ 5,000 พี่น้องเบิ่งเนื้อ แต่มันใส่ได้ไม่นาน มันใส่ได้สองซีซั่นแล้วมันก็จะลุ่ยออกมา แต่ว่ามันนุ่มดีจริงๆนะทุกคนนะ เบิ่งพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง สวยๆ ให้นางงามมาเบิ่ง นางงามต้องอยากได้แน่ๆเลย อันนี้คือชุดที่ข่อยใส่ <laughs> มื้อนี้กระเป๋าไม่เข้ากัน ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเนาะ รองเท้าค่อย พี่น้องจ๋า มีคำลุกเฮียเสื้อสวยไหมนั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ You want ไหมอ่ะ Yes. สวยมาก
I can try.
อุ้ย นางงามสิลองว่าซั่น นางใส่เสื้ออีหยังของนาง อีหยังเกาะ ผ้าพันคอนาง น้องจ๋า สวยไหม อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ ไม่ได้ดูชีพเลยนะ อ่ะ Come look เด้ Don't have to close.
Oh, it's nice.
You don't close. If you close, it's ไม่สวย สวยบ่พี่น้อง เนื้อผ้าเขาดีๆเลย
Very nice.
Nice เนาะ You want ไหมอ่ะ Same same your the white one you don't wear anymore เลย คุณไม่ใส่อีกแล้วนะ ตัวอันใส่ได้สองซีซั่นมันก็จะลุ่ยนะพี่น้อง ถ้าลุ่ยเราก็ เขาก็จะทิ้ง ก็จะซื้อใหม่นะ ไม่รู้ว่านางชอบหรือเปล่า You like ไหม อ้าว ถ้า like ก็ไปจ่ายตังค์ ชอบเหรอ You like so much? อุ้ย สีนางมักเนาะ นางก็สิชอบตัว Where you gonna wear? Go to Ardennes เหรอ Or go to the sea? ไปเก็บหอยหรือว่าจะไปเก็บเห็ดล่ะ ชุดนี้น่ะ ทุกคน
I think about
พี่น้อง ควักกระเป๋าตังค์ออกมาจ่ายเลยเด้อจ้ะ นี่กระเป๋าตังค์ บัตรเครดิตข่อย ไปจ่ายตังค์พี่น้องเดี๋ยวคอยชะลออยู่ข้างๆโนไม่ชอบสีเขียว6 4 24 2,500คุณนะไม่เอา อุ๊ยเจอผ้าพันคอสวยมากเลย 2 3 3 4 12 1,200 25มีหมวกด้วยนะ ถุงมือหมวก พี่น้องจ๋า ไปจ่ายแล้วค่ะ แล้วรอก่อนนะให้นางงามไปจ่าย You can touch. โอเค ไป Let's go กลับบ้าน เสียเงินแล้วกลับบ้านได้เลย เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้มาเสียเงินแล้วกลับบ้านก่อนเด้อ เจอ กันคราวหน้าชอบมาดู วินเทอร์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม จะมาดูรองเท้าอีก เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บไป Let's go. ทางออกเขากำลังจัดงานคริสต์มาสสวยๆเหมือนอยู่ต่าง โลกกับไปเก็บเห็ดเลยนะทุกคนนะ อันนี้ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ ตึกสูงสูง บรรยากาศ ดูสิน้ำหอมขวดใหญ่มาก ใช้ได้เป็นทศวรรษเลยมั้งเนี่ยถ้าขวดใหญ่ขนาดนี้พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้ะ มีน้องหมีด้วย เห็นไหมสวยไหมมีน้องหมีกับน้องเห็ดเห็ดใหญ่มากทุกคน เห็ดกำลังออก น้องหมีสนุกสนาน มีต้นแมงกวางด้วยมีลูกแมงกวางด้วยเห็นไหม เห็นแมงกวางบ่ นี่ แปลกดีนะพี่น้องเนาะสวยงามอร่ามตา น้องหมีมาแล้วไป กลับบ้านดีกว่าเสียตังค์แล้วอุ้ยมีเห็ดด้วยมีเห็ดมองไปเห็นเห็ดพี่น้อง เห็ดจะเห็ด เห็ดสีทองเต็มไปหมดเลยนะดูดิ เพื่อนอีนางงามถ่ายเหมือนไป กลับบ้าน ไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปเขามีงานไฟอะไรอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนบรรยากาศ ร้านแมคโดนัลด์ก็มีเด้อ นี่บรรยากาศเนาะหนาวๆไป
Check it out, yo. Just swing to
ตอนนี้เดินมาถึงถนนอีกสายเด้อ ร้านขายรองเท้า มาถึงตรงนี้เป็นร้านขายทองนะทุกคนใครอยากซื้อทอง มาซื้อดอกจ้ะไปโหลด มีอยู่เฮือนก็บ่เคยใส่ดอกจ้ะทอง ย่านคนมาลัก พี่น้องจ๋ามาถึงร้านแมงโก้แล้ว I wait outside นะ พี่น้อง ข่อยบ่ไปนำนางข่อยเมื่อยไปช้อปปิ้งกับนางไปโหลดไปคนเดียว บ่เข้าไปดอกเด้อจ้ะ ระหว่างที่รอนางงามกำลังไปดูเสื้อผ้าไม่รู้จะซื้อหรือเปล่า บรรยากาศที่ประเทศฮอลแลนด์พี่น้องจ๋าหนาว
Bust the rhymes, yo. Word mother, yo. Check it out, yo. Just swing to the left, swing to the right.
พูนออกมาล่ะพี่น้อง
Bust the rhymes, yo. Word.
ได้บ่ What you find? What you find? ไปกลับบ้าน บ่ได้หยังดอก นางงามหิวข้าวเราจะไปหากินไก่พี่น้องจ๋า นางงามจะไปกินไก่ดูซินางงามจะได้กินไก่หรือเปล่าวันนี้
Check it out, yo. Just swing to the left, swing to the right. Yeah. Flip no drugs. Bust the rhymes, yo. Word.